HOT ISSUE รู้นี่ยัง วายร้าย สี่ ตัวใน Spider-Man Brand New Day เผยแล้ว
Yeah.
HOT ISSUE
Yeah. Yeah.
รู้นี่ยัง
Yeah, it's cool.
หลังจากมีการประกาศนะครับว่า Michael Mando จะกลับมารับบท The Scorpion และ Mark Ruffalo จะกลับมาร่วมงานกับ Marvel Cinematic Universe อีกครั้งในบทบาทของ The Incredible Hulk ในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Brand New Day ครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดเผยแล้วแหละครับว่าวายร้ายในภาพยนตร์ชุดนี้ของ Spider-Man จะมีมากกว่า หนึ่ง ตัวครับ เพราะมีชื่อของวายร้ายเพิ่มมาถึง สี่ ตัวครับ และหนึ่งในนั้นคือตัวละครที่แฟนๆ ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นใน Marvel Cinematic Universe ครับ ข้อมูลที่ว่าเปิดเผยผ่านทางสื่อมวลชนที่มีชื่อว่า Daniel Richman นะครับ ที่มีการลงข้อมูลว่าวายร้ายที่จะปรากฏตัวในหนังเรื่อง Spider-Man Brand New Day ชุดแรกที่มีการประกาศออกมาก็คือ Scorpion ตัวละครที่ยืนยันเรียบร้อยแล้วครับ Scorpion เป็นศัตรูเก่าแก่ของ Spider-Man ครับ ตัวละครที่สวมชุดหางแมงป่อง ติดอาวุธแรงสูง ซึ่งปรากฏตัวมาเพื่อล้างแค้นปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ นอกจากนั้นอีก สาม ตัวละครที่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมานะครับ ประกอบไปด้วย Tombstone อดีตนักเลงผิวเผือกสุดอันตรายครับ มีพละกำลังมหาศาล และเป็นบอสอาชญากรรมในนิวยอร์กครับ ทารันทูล่า นักฆ่าชาวลาตินที่มีฝีเท้ารวดเร็ว ใช้รองเท้าหนามเป็นอาวุธหลักครับ และบูมเมอแรง อดีตนักเบสบอลที่กลายเป็นวายร้าย ใช้บูมเมอแรงติดอาวุธหลากหลายชนิดในการต่อสู้ครับ แต่ที่น่าตกใจที่สุดนะครับ ก็คือตัวละครตัวร้ายที่ชื่อว่าแรมรอดครับ ตัวละครครึ่งคนครึ่งไซบอร์กแรมรอดเป็นใคร แรมรอดปรากฏตัวครั้งแรกในการ์ตูน Daredevil ฉบับที่ หนึ่งร้อยสาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เจ้าตัวเนี่ยเป็นอดีตคนงานก่อสร้างที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงครับ และถูกดัดแปลงโดยเควินโบเดริกและมูนแดรกอนให้กลายเป็นไซบอร์กเพื่อใช้ในการยึดครองซานฟรานซิสโกครับ โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าแรมรอดอาจจะเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ต้องต่อสู้กับปีเตอร์ปาร์เกอร์รวมทั้งแฟรงค์คาสเซิลหรือว่า The Punisher ครับ ตามข่าวลือยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าตัวร้ายหรือว่า villain จำนวนมากเหล่านี้เนี่ยใครจะเป็นตัวร้ายหลักครับ แต่มีการตั้งทฤษฎีว่าตัวละครสกอร์เปียนซึ่งเป็นตัวละครดั้งเดิมจากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Homecoming น่าจะเป็นตัวละครที่เป็นคนรวบรวมแก๊งครับ หรือถ้าดูตามบทบาทจากการ์ตูนดั้งเดิมนะครับก็มีทฤษฎีที่ว่ากันว่าตัวละครหัวหน้าใหญ่ของแก๊งอาชญากรรมอย่างทูมสโตนอาจจะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากหลักฐานบางอย่างครับแฟนๆ Marvel Comics เขาบอกว่าอาจจะมีอีกหนึ่งตัวละครครับที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Brand New Day นั่นก็คือ มิสเตอร์ Negative ครับหลักฐานก็คือภาพหลุดที่มีการปล่อยออกมาครับเป็นภาพของรถถังคันหนึ่งที่มีสัญลักษณ์คล้ายๆกับปีศาจสีแดงปรากฏอยู่บนนั้นครับที่ว่ากันว่า นี่คือสัญลักษณ์แก๊งของ Mister Negative นั่นเองครับ ประกอบกับการที่ Spider-Man Brand New Day นะครับ เป็นชื่อที่หยิบมาจาก comic ในช่วงตอนที่ Peter Parker ทำข้อตกลงกับ Mephisto ครับ ที่ทำให้ Spider-Man ต้องมีการจับมือกับ The Punisher เพื่อต่อสู้กับ Savage Hulk ครับ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ เรื่องอย่างเป็นทางการเนี่ย Marvel Studio ปล่อยออกมายังไม่มากสักเท่าไหร่ครับ โดยเมื่อต้นเดือนสิงหาคมเนี่ย Marvel Studio เพิ่งจะเปิดตัวชุดใหม่ของทอมฮอลแลนด์อย่างเป็นทางการครับ พร้อมกับการปล่อยทีเซอร์ความยาว เก้า วินาทีครับ ชุดเนี่ยเป็นสีแดงน้ำเงินตามแบบคลาสสิกจาก comic นะครับ พร้อมลายใยแมงมุมแบบนูน เนื้อผ้ามีลวดลายหกเหลี่ยมแบบจางๆครับ เหมือนชุดก่อนหน้านี้ใน Marvel Cinematic Universe ครับ จุดเปลี่ยนแปลงที่เป็นจุดหลักนะครับ ก็คือโลโก้แมงมุมบนอกครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ ประกอบกับเพลงธีม Spider-Man ของ Michael Giacchino ธีมเดิมที่เคยใช้มาตลอดกับ Marvel Cinematic Universe ครับ โดยชุดดังกล่าวนะครับ มีความคล้ายคลึงกับชุดของโทบี้แม็กไกวร์และแอนดรูว์การ์ฟิลด์ครับ และค่อนข้างมีความเปลี่ยนแปลงจากชุด Spider-Man เวอร์ชันแรกที่ตัวละครปีเตอร์ปาร์เกอร์ของทอมฮอลแลนด์ตัดเย็บเองในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home นำมาซึ่งทฤษฎีครับว่าเนื่องจากว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ทอมฮอลแลนด์มีโอกาสได้เจอกับปีเตอร์ปาร์เกอร์อีก สอง คนที่รับบทโดยโทบี้แม็กไกวร์และแอนดรูว์การ์ฟิลด์และได้เห็นชุด Spider-Man ของทั้งสองคนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยว่ากันว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ฉบับ Marvel Cinematic Universe อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากชุดของรุ่นพี่ที่ได้พบเจอกันก็เป็นไปได้ครับ และนี่คือความคืบหน้าน่าจะเป็นก้าวแรกๆแล้วครับของภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Brand New Day จาก Marvel Cinematic Universe ครับ โดยตามกำหนดฉายเนี่ยเขาวางเอาไว้ประมาณ หนึ่ง ปีจากนี้ไปครับ ก็คือปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก ครับ สามร้อย กว่าวันจากนี้ไปเชื่อว่าจะมีความคืบหน้า และก็ความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้ของ Marvel Cinematic Universe ค่อยๆ ทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ เอาไว้มีอะไรน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมาอัปเดตให้ก็แล้วกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Hot Issue รู้นี่ยังในคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาเจอกับข่าวร้อนๆประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.